大家好，我是李新月老师，是清莱美穗小学的中文老师。สวัสดีค่ะ ครูแพทค่ะ เป็นคุณครูภาษาจีนของโรงเรียนอนุบาลแม่สรวยค่ะ รอบที่แล้วนะคะ เราซื้อแนนพาเราไปดูการสอนภาษาจีนของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลแล้ว วันนี้นะคะ เราซื้อแพทจะพาทุกคนเนี่ยไปดูการสอนภาษาจีนของนักเรียนระดับชั้นป หนึ่ง และนักเรียนชั้นป สอง ค่ะ เดี๋ยวเราตามมาดูด้วยกันเลยค่ะ ในระดับชั้นป หนึ่ง นะคะ การสอนภาษาจีนก็จะเป็นเกี่ยวกับคำศัพท์พื้นฐานง่ายๆ ประโยคง่ายๆ อย่างเช่น การแนะนำตัว การถามชื่อ ถามอายุนะคะ อย่างเช่น你叫什么名字คุณชื่ออะไรนะคะ我叫ฉันชื่อ ถามอายุก็จะเป็น你几岁了คุณอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ รวมถึงตัวเลขต่างๆด้วยค่ะ สำหรับการจัดการเรียนการสอนนะคะของระดับชั้นป สอง ในสัปดาห์นี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะคะ การบอกแนะนำชื่อเมนูอาหาร ซึ่งคำศัพท์ที่เราซื้อได้เตรียมมาให้นักเรียนเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคำศัพท์ที่ใกล้ตัวนักเรียนนะคะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารที่นักเรียนชอบกินค่ะ แล้วก็ประโยคแสดงถึงความต้องการความชอบในอาหารสำหรับเมนูอาหารนะคะ ก็อย่างเช่นคำว่า薯条เฟรนช์ฟรายปีซ่าปิพิซซ่านะคะ 包子ซาลาเปา汉堡包แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำการเรียนการสอนภาษาจีนในระดับชั้นป หนึ่ง และระดับชั้นป สอง ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ 谢谢大家。同学们好，请坐。什么名字？ถ้าบอกว่าฉันชื่อเราบอกว่าอะไรนะ 我叫 แล้วถ้าอยากถามชื่อภาษาจีนเราถามว่ายังไง 我七岁อ่าอ่ะเดี๋ยว มาถามข้างๆมี ทำเลย อันนี้ก็เขียนหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอันตามเขาสองอันสามอันสี่นะคะ ต่อไป อะไรนะ เออ三明治ก็คืออะไรคะ สาลีก็คือ พิซซ่าก็คือ อ่าต่อมาสุดท้าย อ่ะ เราเราจะพูดนะคะ แรก ไก่ทอดต่อไป พิซซ่าเอาแปลว่าพิซซ่า ต่อไป 喜欢你想吃什么？薯条。薯条。